ดินแดนทะเลหมอกที่ทุกคนต้องไปสัมผัสสักครั้ง ห้วยกุ๊บกั๊บ จังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็เป็นการมาเที่ยวห้วยกุ๊บกั๊บเป็นการเดินป่านะครับผม หลังจากที่เราปาร์ตี้ในกลางคืนที่กระท่อมในห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ ตื่นเช้ามาก็ได้ดูทะเลหมอกที่สวยงาม แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ได้รับประทานอาหารเช้ารองท้องนิดหน่อย พร้อมกับการมาเดินป่าในครั้งนี้นะครับ เป็นป่าสนนะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบกับธรรมชาติที่สวยงาม เขียวชอุ่ม ตามที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสการเดินป่าในครั้งนี้ เป็นการฮีลใจมาก ทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้คิด ได้นึก ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ โดยครั้งนี้เราก็มีการนำทีมโดยคุณปิงนะครับผม นี่ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เขานั้นก็จะสูงอยู่นะครับผม นี่ก็แวะจุดพักนะครับ ถ่ายรูปสักพักหนึ่งนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องใช้ไม้นะครับ ในการพยุง นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียว จุดพักนะครับ ชี้ที่ชี้ไปนั่นคือจุดที่เราเป็นจุดยอดดอยนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ เดินไปนิดหน่อย นี่ก็ถึงจุดยอดวิว ถ่ายวิดีโอนะครับผม ก็ถึงจุดความสำเร็จของเรา เราก็ถ่ายรูปกันนะครับผม กับทุกท่าน จะเห็นเป็นยอดดอยนะครับ นี่ก็เป็นการเดินลงมาแล้วนะครับ ก็จะเจอมุมถ่ายรูปต่างๆ เป็นการฮีลใจพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในการเดินทางเดินป่าครั้งนี้ของห้วยกุ๊บกั๊บที่หลายท่านยังไม่ได้ได้เห็น ได้สัมผัส ในมุมมองของห้วยกุ๊บกั๊บในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกัน สวัสดีครับ